สวัสดีค่ะ สวัสดีกับบรรยากาศยามดึกนะคะ อันนี้ก็ประมาณสองทุ่มกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกไปยืนชมฟุตบอลกันนะคะ เขาเตะอยู่ตรงนอกชานเนาะ เราก็จะอยู่สูงหน่อยนะคะ แต่ว่าเรามองลงไปเราก็จะเห็นอยู่ แต่ว่าก็จะเห็นแบบว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราอยู่สูงไง แต่อันนี้ก็เหมือนกับเราได้ออกไปยืนชมบรรยากาศนอกชานบ้านนะคะ ว่าหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ส่วนมากเราก็จะออกไปดูดงดูดาวอยู่นอกชานบ้าน แต่ว่าวันนี้ก็มีสีสันเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ เราก็จะยืนชมฟุตบอลไปด้วยนะคะ เขาก็จะมี ผู้ใหญ่นะคะ เขามาแข่งฟุตบอลกัน แล้วเขาก็มาเตะฟุตบอลนะคะ เราก็ได้ยืนชมไปด้วยเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็เพลิดเพลินนะคะ เพลิดเพลินก่อนนอนนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลกลางแจ้งนะคะ ส่วนมากผู้คนนะคะ เวลาเขาเลิกงานกันอย่างเงี้ย เขาก็จะมาเตะฟุตบอลกันนะคะ แต่ว่าอันนี้สงสัยเขาอาจจะแข่งกันนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางวันอย่างเงี้ยก็จะเป็นเด็กนะคะ เด็กเตะนะคะ บางทีผู้ใหญ่เตะก็มีนะคะ แต่ว่า ก็จะสลับกันนะคะ แล้วแต่ บางทีก็เป็นผู้ใหญ่บ้าง เป็นเด็กบ้างนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้ก็ เอ่อ เป็นผู้ใหญ่นะคะ เรา อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ สนามฟุตบอลประจำหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราออกไปยืนชมด้วยกันเนาะ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปยืนเชียร์ยืนชมด้วยกันนะคะ ไป เดี๋ยวเราออกไปยืนชมด้วยกันนะคะ ข้างล่างนะเขาแข่งฟุตบอลกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะคะเพื่อนๆเนี่ย สีเขียวๆเนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมสูงเนาะ ก็จะดูเขาแข่งฟุตบอลกัน ตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอล กลางแจ้งเลยนะคะเพื่อนๆ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยเนาะ นู่น น่าสนุกนะเพื่อนๆน่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมีแต่คนที่เขาเตะนะเพื่อนๆเนี่ย เตะบอลน่ะ เขาก็จะมีคนมาเชียร์ด้วย อันนี้ก็จะเป็นวิวมุมสูงนะคะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเราอยู่สูงเนาะเพื่อนๆเนาะ เราไม่ได้แบบ อยู่ใกล้ๆเขาเนาะ
ถ้าตอน ถ้าหากเป็นตอนกลางวันก็จะมีเด็กมาเตะบ้าง ตอนกลางคืนก็มีเด็กบ้าง แต่ว่า อันนี้ก็จะเป็นผู้ใหญ่นะคะ เขาก็จะมาเตะบอลกัน
อันนี้ก็ ก็ค่ำแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยเนาะ แต่ว่าข้างล่างนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูวิวบรรยากาศนะคะ มันก็จะมืดนะเพื่อนๆเนี่ย ก็จะมองไม่ค่อยเห็นอะไรหรอก มองไม่ค่อยเห็นบ้านคนเท่าไหร่หรอกนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยเปิดไฟกันไง มันก็จะมืดๆนะคะ ดูดิเพื่อนๆเห็นไหม มืด ตรงนั้นก็จะเป็นแต่ไฟทางนะคะเพื่อนๆเนี่ย ไฟทาง ข้างล่างก็จะเป็นบ้านคนทั้งนั้นเลยนะ เป็นหมู่บ้าน
ก็จะเห็นแต่ดวงไฟถนนหนทางนะคะเพื่อนๆ แล้วก็กลับมานี่มาดูฟุตบอลกันต่อ <laughs> วันนี้ก็เป็นบรรยากาศ สุดสัปดาห์นะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะ ก็มานั่งดูเขาเตะฟุตบอลกัน นู่น ตรงนู้นน่ะก็จะเป็นสนามเทนนิสนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมสีแดงๆอ่ะ เขาก็เล่นกันนะ น่ะตรงนั้นน่ะ เขาก็เล่นกัน สนามฟุตบอลกับสนามเทนนิส แล้วก็สระว่ายน้ำก็จะอยู่ติดกันเลยนะคะเนี่ยตรงเนี้ยเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้ตอนกลางคืนก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ นี่นะคะ พาเพื่อนๆเนาะมาดูเขาเตะฟุตบอล ได้ยินแต่เสียงนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะน้ำผึ้งก็ พาเพื่อนๆนะคะ มายืนชมวิวบรรยากาศตอนดึกของที่นี่นะ ที่ที่สวิตนะคะเพื่อนๆ ตอนเย็นๆอ่ะอากาศดีดีนะเพื่อนๆ เย็นสบายนะคะเนี่ย ยืนอยู่ตรงนอกชานบ้านเนาะ เย็นสบายเลยนะคะ เหมือนบ้านนอกบ้านเราอ่ะเพื่อนๆ เวลากินข้าวอิ่มแล้วเนาะ เราก็ออกมายืนชมบรรยากาศอยู่ตรงนอกชานบ้านนะคะ ยืนชมบรรยากาศแล้วก็นั่งดูดงดูดาว นั่งดูท้องฟ้า นู่น ตรงนี้นะคะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวนี่ นู่นตรงนู้น เดี๋ยว ไหนล่ะ นี่นะคะเพื่อนๆก็จะเห็นแบบนี้เนาะ เนี่ย แต่ว่าตรงนี้ก็จะมืดมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าที่ที่น้ำผึ้งอยู่มันแบบว่าไม่ใช่ในเมืองไงคะ แสงสีก็เลยไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะเป็น จะเป็นหมู่บ้านชนบทนะคะเพื่อนๆ อยู่เขต นอกๆ แบบว่าชานๆเมืองไกลๆมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะทำเป็นเกษตรกรนะคะเพื่อนๆเนี่ย เป็นส่วนใหญ่เลย ตรงที่น้ำผึ้งอยู่เนี่ยนะคะ เขาก็จะทำเป็นเกษตรกรกัน ส่วนมากเขาก็มีพื้นที่กันนะคะ เหมือนบ้านนอกบ้านเรานะคะเพื่อนๆเนี่ย ตรงเนี้ย อุ๊ย นี่ ตรงนี้เขาก็จะแข่งกันประจำนะคะเพื่อนๆเนี่ย ออกมายืนดูเขาเตะฟุตบอล ก็เหมือนกับเรา เราไม่ต้องดูทีวีเลยอะเพื่อนๆเนี่ย <laughs> น้ำผึ้งไม่ต้องดูทีวีเลย ตอนนี้ก็มันจะแตกต่างจากช่วงหน้าร้อนนะเพื่อนๆ ตอนนู้นเนาะที่น้ำผึ้งไปวิ่งนะคะ สามทุ่มอะยังไม่มืดเลยนะ ยังสว่าง แต่ว่าตอนเนี้ยมันจะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วไงคะ พอสามทุ่มอะมันมืด มืดแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ย
วันนี้น้ำผึ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะ อาบน้ำแล้วก็ไปนั่งเล่นเกมกับแฟนสักนิดสักหน่อยนะคะ ก่อนที่จะเข้านอนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ